What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel.
สวัสดีครับพบกับผมช่อง Trade Together นะครับ วันนี้มาเริ่มต้นเดือนแรกกันด้วยเงินทุน 8,000 บาทนะครับสำหรับเดือนนี้ <coughs> จะไม่เท่าเดือนที่แล้วนะ เดือนที่แล้วน่าจะประมาณอยู่ที่ 11,000 นะ เดือนนี้ขอใช้ที่ 8,000 ก็พอ น่าจะพอแล้วแหละ เรามาเริ่มเทรดกันเลย ตอนนี้เราอยู่ใน time frame 5 ที ทีนี้เรามาดูกราฟของ time frame 1 นาทีก่อน ว่ามันเกิดรูปแบบยังไง มันมีโซน demand ตรงนี้นะ ลงมาค่อนข้างจะแรงนะ กราฟนี้เล่นไม่ได้เลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวทำไมมันเป็น OTC อ่ะ OTC หมดเลย เอ๊ะวันนี้วันอะไรวะ ผมไม่ค่อยอยากเทรด OTC นะ มันเป็นกราฟของโบรกอะ ก็ว่าอยู่นะว่า คู่ GU ก่อนหน้านี้มันขึ้นว่า โหลดกราฟไม่ได้ หรือว่าจะต้องเทรด OTC นี่วันนี้ สำหรับเพื่อนในกลุ่มก็เขาเทรด ใน IQ Option มันก็เป็นกราฟปกตินะ คู่นี้ผมโฟกัสกดลงที่แนวนี้ กราฟนี้เนี่ยน่ากดตามนะ แต่ว่าความเสี่ยงก็คือเขาขึ้นไปหลายแท่งแล้วนะ ถ้าเราจะกดตามมันเราต้องรอ แดงย่อลงมาสัก หน่อย มีแดงก่อน แล้วก็มีเขียวแข็งแรง อีกหนึ่งแท่ง ถึงค่อยตาม จะปลอดภัยกว่า ไม่ทันมากลับตัวที่ 61.8 พอดีจริงๆด้วย
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
เราลอง <coughs> ตี Fibo retracement เนาะ
We will fly
ว่าเขาจะมากลับมา retest ได้สักประมาณไหน โอเค แนวนี้ดูซิว่าน่าสนใจไหมแนวนี้
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
เขาไม่ขึ้นมาเนาะเขาเลือกที่จะลงต่อ
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to
ครับนี้น่าสนใจไหม มีโซนตรงนี้ ตรงนี้ มันก็เหลื่อมๆดูหน่อยเนาะ
trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
กดที่แนว 61.8 นะ ดูซิว่าจะรอดไหมสำหรับ OTC
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes Tonight, yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
ไม้นี้กดที่70 786นะ ไม้แรกรีบกดไปหน่อยผมก็ชั่งใจแล้วแหละว่า มันอาจจะ พฤติกรรมราคามันจะมาจากแนวก่อนหน้าคือตรงนี้ครับ เห็นไหม มันพอๆกันเลยเห็นไหม ความเสี่ยงผมมองข้ามไป ก็ต้องมาลุ้นกัน2นาที เราได้ราคาค่อนข้างที่จะดีนะ ถ้าไม้นี้ชนะผมก็คงจะพอแล้วแหละเพราะว่ามันเป็นวัน OTC อ่ะผมไม่ค่อยอยากจะเทรดเท่าไหร่หรอก ผมอยากเทรดวันตลาดจริงมากกว่า ซึ่งในโบรกอื่นเนี่ยมันก็มีแหละ แต่ วันนี้ QU ทำไมไม่มีก็ไม่รู้นะ ไม่แน่ไม่แปลกใจอยู่แปลกใจอยู่ วิเคราะห์นะครับ เทรนเป็นเทรนขึ้นเห็นไหม swing low swing high swing low swing high ชุดต่อๆมาเนี่ยมันยก high ยก low ตลอดเลย ทีนี้เราก็แค่ หาจังหวะที่ซื้อ ตามเทรนขาขึ้นไปผมก็เลือกใช้ Fibo Retracement จับสวิงล่าสุดก็คือ low นี้กับ high นี้ พอมาถึงราคาที่เราวิเคราะห์ไว้ก็กดเลย ซึ่งราคาตรงนี้ก็ค่อนข้างจะโอเค ได้ปลายไส้พอดี ขอคัดหน่อยขอแคปไว้ก่อนนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่6เดือน9คงเทรดไม้เดียวนะครับวันนี้ แล้วก็เราก็ไป ลง ตารางบันทึกการเทรดกันดีกว่าวันนี้เริ่มต้นด้วยที่เงินทุน 8,000 บาทเนาะ จบด้วยที่ 8468 เราก็เอามาใส่ 8468 โอเคได้กำไรวันนี้ชนะ1แพ้1โอเค เริ่มเดือนแรก เริ่มเดือนกันยา ก็โอเคผ่าน <laughs> เดือนสิงหาเป็นการเทรดที่ทุลักทุเลมากนะครับ จบเขียวหลายวันนะ แต่แพ้ไม้หนัก2วันจบเลย เหลือ300กว่าบาท วินัยเลยสำคัญฮะ แต่อาจจะเป็นการเดินเงินที่ไม่โอเคก็ได้สำหรับเดือนที่แล้ว เราค่อยเอาส่วนนั้นมาปรับปรุงกันอีกทีหนึ่ง ผมจะ เซฟรูปไว้ดูด้วยนะ เซฟไว้ดู ผมก็เซฟไว้ตลอดนั่นแหละใช้ ผมเริ่มจับ ทริคอะไรได้นิดๆหน่อยๆในการใช้ Fibo ก็เดี๋ยวผมจะลองใช้นี่แหละ ถ้า Fibo ของผมลองปั้นเงินไปเรื่อยๆ โอเคนะครับ วันนี้ก็น่าจะจบกันเพียงเท่านี้แหละครับ น่าจะเทรดกันแค่นี้ ผมว่ามันเป็นวันไม่ใช่วัน OTC สิ มันเป็นวันจันทร์ที่ โบก QU เขา พอตเป็น OTC มาให้เทรด ก็ เรา จะไม่เสี่ยงในวัน OTC เนาะ OTC ก็คือ มันเป็นกราฟที่โบกสร้างขึ้นมาเองเนาะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม วันนี้วันจันทร์วันธรรมดามันควรจะเป็นตลาดปกติ ซึ่ง ในกลุ่มที่ผมเทรดอยู่เนี่ย ในที่เขาเทรด IQ Option ก็เป็นตลาดปกติ แต่ว่าโบก QU นี่ไม่ได้พอตกราฟวันปกติมาให้ ก็ในวันจันทร์ก็เลยลดความเสี่ยงโดยการที่โอเคแค่นี้แหละพอละเราพลาดไม้แรกไปไม่เป็นไร เราแก้ไม้กลับมาได้ ก็ถือว่าวันนี้ปิดบวกไปที่400กว่าบาท ก็โอเคยังอยู่ในตามแผน ของเราก็คือ วันละ 2% วันละ 3% เดือนจบเดือนก็น่าจะหลักหมื่นแล้ว ถ้ารันไปเรื่อยๆ มันก็มีสิทธิ์ที่จะแตะเงินแสนได้เหมือนกัน เราก็เลยขอจบการเทรดไว้ปิดบวกที่ 468 บาทในวันนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนการ ใช้การตามเทรนโดยใช้ Fibo แบบนี้ลงมาอีกเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ช่วยกด Subscribe ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel.